ไอ้หวงกับห่วงเนี่ยห่วงนี่จะต้องตัดใจฝึกตัดใจเพราะว่าเราจะเอาไปใช้ตอนใกล้จะละโลกซึ่งปู่ย่าตายายได้อบรมสั่งสอนมาตอนใกล้จะละโลกอย่าห่วงอย่ากังวลครอบครัวให้ตัดไปเลยและให้นึกถึงพระอรหังใจจะได้ผ่องใสและก็มีสุคติเป็นที่ไป แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆถ้าไม่ฝึกซ้อมเอาไว้ ทุกวัน เวลาไปใช้งานจริงๆวันเดียวในสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมอันตราย แพ้ชนะรู้กันวันนั้น เราคิดว่า จะละใจนะคิดว่าไปตัดห่วงตัดกังวลในตอนใกล้จะละโลกตอนนั้นก็พอละตอนนี้เราก็ห่วงกันไปก่อนไปถึงตรงนั้นมันเอามาใช้ไม่ได้ พอห่วงแล้วเนี่ยห่วงทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆบุญทำไว้ตั้งเยอะเนี่ยแต่พอห่วงเนี่ย ไอ้ความห่วงเนี่ยจะส่งผลก่อนเนี่ยตายแล้วก็จะวนเวียนอยู่กับคนโน้นคนนี้ธุรกิจการงานนั้นการงานนี้เนี่ยเพราะว่าใจมันคุ้น มันเสพคุ้นเรื่องอะไรมันคุ้นๆมันก็จะไปตรงนั้นก่อน เหมือนนกเนี่ยพอเราปล่อยจากมือก็บลื้อ บินเลยเพราะมันคุ้นกับการบิน ปล่อยปลากับจ๋ำลงน้ำไปแล้วมันคุ้นกับการว่ายน้ำ คุ้นอย่างไรมันก็ไปอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นหัดตัดใจให้ดีนะ